你好。
สวัสดี
早上好。
อรุณสวัสดิ์ครับ
下午好。
สวัสดีตอนบ่ายครับ
晚上好。
สวัสดีตอนเย็นครับ
晚安。
ฝันดี
你叫什么名字？
คุณชื่ออะไร
我叫。
ฉันชื่อ
对不起，我没听见。
ขอโทษฉันไม่ได้ยินคุณ
你住在哪里？
คุณอาศัยอยู่ที่ไหน
你来自哪里？
คุณมาจากที่ไหน
你好吗？
คุณสบายดีไหม
我很好，谢谢。
สบายดี ขอบคุณ
你呢？
แล้วคุณล่ะครับ
很高兴认识你。
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
很高兴见到你。
ยินดีที่ได้เจอคุณครับ
祝你愉快。
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะ
待会见。
แล้วพบกันใหม่นะครับ
明天见。
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
再见。
ลาก่อนครับ